สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่าน เจอกันกับอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาเสริมหินคลุก เสริมหินคลุกหน่อยครับ ตรงนี้ จารย์เบนซ์เทคลุกอย่างฝีมือเลยครับ จารย์เบนซ์ ยกหน่อย ยกหน่อย นี่ บางๆ ครับ นี่ครับ ผมก็มิกหินคลุกไว้อย่างงี้ครับ โอ้ จารย์เบนซ์บางจัด ไม่มีฝาท้ายครับ คันนี้เรายกถังน้ำใส่ ก็เลยไม่มีฝาท้าย เรายกถังน้ำลงแล้วเราก็เอามาขนหินคลุกครับ ไปอยู่กับจอห์นเดียร์ 770A เหมือนเดิมครับ รถเกรดรุ่นปราบเซียนครับ เจ้าคุณปู่ยังแรงนะครับ อุ้มเต็มๆ ใบมีดเลยครับ จารย์เบนซ์ของเราก็เสริมหินคลุก ก็เหลืออีกประมาณสองเที่ยวครับ ตรงนี้เราก็จะมิกไปเรื่อยครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ